โอ้หัวบอนสีหัวละสิบสี่บาทนะคะต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะสำหรับวันนี้วันเดียวพิเศษหัวละสิบสี่บาทสั่งกี่หัวก็ได้นะคะไม่มีขั้นต่ำค่ะใครสนใจสั่งได้เลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ หัวนี้พร้อมผ่าหรือว่าเอาไปปลูกก็ได้นะคะ นี่ค่ะสำหรับหัวบอนสีก็จะมีหน่อมีเขี้ยวขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ เขี้ยวขาวๆเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าเขี้ยวของบอนสีเดี๋ยวเขาก็จะกลายไปเป็นต้นนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งเลยได้นะคะก็เป็นคะสายพันธุ์นะคะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะก็จะคะไปให้ขนาดหัวก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ต้นนะคะแต่ว่าพยายามคัดหัวโตให้เลยนะคะใครสนใจก็สั่งได้ค่ะ หัวบอนสีหัวละสิบสี่บาทนะคะโปรเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะใครสนใจสั่งได้เลยนะคะนี่หัวสวยๆเลยนะคะเริ่มมีเขี้ยวแทงมาบนรอบหัวแล้วนะคะสนใจสั่งซื้อได้ที่สวนสานิตบอนสีนะคะเบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะรับจำนวนไม่จำกัดนะคะแต่สั่งภายในวันนี้จะได้ราคานี้เท่านั้นนะคะคุ้มมากๆเลยเพราะว่าหัวบอนเนี่ยค่ะใช้เวลาในการสร้างหัวระยะหนึ่งเลยนะคะตั้งแต่สามเดือนถึงหกเดือนเลยนะคะตัวนี้